รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ในพื้นฐานที่ในในพื้นฐานของของอารมณ์ของเราเนี่ยจะมีอยู่สามตัวอยู่ภายในอยู่แล้วความโลภวามโกรธค,ความรลงเนี่ยถ้าเราเอาตัวนั้นมาเป็นพื้นฐานในการคิดเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรมีความสุขเลยการทำงานถ้าเอาพื้นฐานความคิดแบบนี้เป็นที่ตั้งเนี่ยมันไม่เคยมีความพึงพอใจเลยแต่ละวันมันก็จะมีอารมณ์เมตเหมือนกันเพราะฉะนั้น การที่มหาลัยมีโครงการนี้เพื่อพัฒนาอารมณ์และจิตใจของท่านเนี่ยเพื่อให้เห็นความถ่องแท้ของความเป็นจริงให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของสิ่งที่มันมีมันเป็นเพื่อให้ท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือสังขารเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งที่เราประสบพบเห็นทุกวันนียมันเป็นความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเพราะฉะนั้น การเข้ามาอบรมปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อเพื่อยกระดับเพื่อยกระดับอารมณ์ของท่านให้เห็นว่ามันทุกอย่างมันไม่มันยึดติดไม่ได้มันไม่มันไม่ใช่ของจริงมันเป็นอนิจจังทั้งหมดถ้าเราท่านทั้งหลาเยเห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นสิ่งแน่นอนเนี่ยเราก็จะปล่อยวางได้ทีนี้การทํางานในมาหาวิทยาลัยเนี่ยมันทํางานเป็นทีมเรียกว่าทํางานกันเป็นทีม ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทาแบบแต่ว่าเราจะชินจะชินว่างานใครงานมันพารางานใครพารางานมันจริงๆแล้วงานจะสําเร็จเนี่ยต้องทํางานเป็นทีมเป็นหมู่เป็นคณะถ้างานนั้นประสบความสําเร็จงานในองค์กรหรือหน่วยงานของท่านในประสบความสําเร็จมันไม่ใช่เป็นความสําเร็จของผู้ใดผู้หนึ่งถ้าเกิดงานนั้นประสบความล้มเหลว เราไปโทษใครไม่ได้มันก็รับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดอันนี้คือการทําง,งานเป็นทีมเพื่อเ,เพื่อยกระดับองค์กรให้มีการพัฒนาขึ้นไปเพราะฉะนั้นทําไมจึงต้องมาปฏิบัติธรรมก็ด้วยเหตุนี้เอง<ม>เพราะว่าที่มหาลายัยถ้าจะพูดภาษาตลาดหือภาษาชาวบ้านก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยจัดก,กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นพัฒนาองความรู้ต่าง ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาอารมณ์กรรมฐา,านต่างๆเนี่ยถ้ามาหาลลยจัดก,กิจกรรมเหล่าน,นี้ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยให้เกิดฉันทะให้มองในแง่บวกว่าเราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าภาษาตลาดก็คือสินค้าที่จะติดตลาดที่คนจะรู้จักเนี่ยต้องมีหีบห่อหรือแพ็กเกจิ้งที่สวยงามที่น่าดูน่ามองน่าจับต้อง แล้วอีกอันหนึ่งสินค้าที่ตลาดจะรู้จักและตลาดเหนคุณค่าก็คือการโปรโมทการโปรโมทสินค้าตัวนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เข้ามาอบรมปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าเข้ามาพัฒนารูปแบบของตัวท่านเองพัฒนาหีพอเรียกแพคเกจจิ้งเนี่ยให้ดูดีขึ้นมาถ้าท่านทั้งหลายบรรลุผลในการปฏิบัติธรรมเนี่ยบรรลุผลแล้วว่าท่าน ได้คุณธรรมที่เป็นอารมณ์ธรรมทางจิตใจแล้วเนี่ยฮีพอไม่สำคัญเลยฮีพอไม่สำคัญการโปรโมทก็ไม่สำคัญเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราจะต้องโปรโมตตัวเองขึ้นมาให้ได้จากการเพิ่มเติมความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจด้านภายนอกด้านภายในเพิ่มคุณค่าตัวเองด้วยการเข้าปฏิบัติธรรมร่วมมือกับโครงการเพื่อให้ท่านมีคุณภาพขึ้นถ้าเมื่อไร ตัวท่านบนรรลุธรรมหมายาว่าเป็นสมาธิฐแล้วยังเป็นสมาสังกปะด้วยีพอไม่สำคัญเหมือนทองผ้ากีลิวห่อ,อกแก่มาก็เป็นทองผ้าทองคำห่อ,อกแก่มาก็เป็นทองนั่นแหละคือจุดหมายสูงสุดว่าการพัฒนาภายในภายนในนี่สำคัญที่สุดที่ พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้ว่า <c oughs> แม้แต่นักปราชญ์ก็เคยนํามากล่าวไว้ว่าภายนอกกับภายในเนี่ยต้องสัมพันธ์กันภายนอกคือกายวาจาภายในคือจิตใจคือวิธีคิดวิธีคิดการเราจะพูดหรือจะทําเนี่ยมันออกมาจากสมองก่อนทั้งหมดเลยถ้าพูดสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ทําสิ่ง ที่ดีที่ดูดีเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงตัวเราเองว่าภายในของตัวเราเองคิดให้ทําอย่างนั้นกายเราเนี่ยมันมีมันนั่งอยู่บนปองเชื้อโรคสารพัดโรคก,กายโรคก,กายเนี่ยเยอะแยะโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุอันนี้ถือเป็นโรคโรคภายนอกเนี่ยมียารักษามีหมอรักษา แต่โรคภายในคือจิตใจของเราเนี่ยไม่มียารักษาเราต้องฝึกอบรมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ารักษาตนเองเราต้องพร้อมที่จะรักษาป่วยใจของเราให้ได้ทำไมต้องสัมพัญกันบางทีเนี่ยที่เป็นที่เชื้อโรคที่ทำร้ายร่างกายมนุษย์มากที่สุดถ้าใครรู้ตัวเองไปตรวจหมอรู้ตัวเองก็เป็นเป็นมะเร็งเนี่ย จิตตกทันทีเพราะอะไรเพราะไม่เคยฝึกปฏิบัติจิตให้หมักแน่นมั่นคงไม่เคยฝึกปฏิบัติให้เห็นความเป็นอนิจจังของสังขารของโลกของสรพพสิ่ง์ทั้งหลายไม่เคยฝึกปฏิบัติให้เห็นความจริงของหลักใจรักเวลารู้ว่าเราเป็นโลกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าใจตกใจเสียจิตตกร่างกายสุดเลย ภาพข่าวมีเห็นไม่จําร่างกายสุดโทมลงทันทีเลยสิ่งที่เคยเห็นพระเทลรหลายองค์ดูร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์อารมณ์ดีวันหนึ่งไปตรวจหมอบอกว่าเป็นเบาหวานหนึ่งเดือนผ่านไปท่านองค์นั้นพผอมทันทีเลยจะไปโทษว่าเพราะเป็นเบาหวานจึงผอมมันก็ไม่ใช่หลายองค์ท่านก็ไม่ได้ผอมอันนั้นคือหมายถึงภายในของท่านไม่ป่วย คงที่รักษาสภาพได้เนี่ยภายในของท่านไม่ได้ป่วยไม่ได้วิตกไม่ได้มองเห็นเป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำร้ายท่านให้มองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารใจเราไม่ป่วยใจเรารักษาใจเ,าเป็นปกติหมอให้รักษางไงก็รักษาเราไม่ไปปะริเทวนากันมันึงไม่จเจ็บปวดรุนแรงอย่างไรขอให้ใจนิ่งใจเป็นหนึ่งร่างกายก็จะพัฒนา จากการหลั่งอะดีนารลีนจากสมองของเราด้วยการคิดบวกด้วยการคิดดีด้วยใจนิ่งเนี่ยทำให้ร่างกายเป็นปกติได้ในกรณีถ้าใครจิตตกแล้วยิ่งมีคนมาพูดในทางลบให้เราฟังลเลยนะยิ่งซุดโสมหนักเข้าอันนี้สิ่งที่มองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายมาอบรมพัฒนาจิตใจวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเพื่อตัวของเรานั่นเองเป็นหลักนะครับ ทีนี้การปฏิบัติพัฒนาอารมณ์และจิตใจของเราเนี่ยข้อสำคัญข้อสำคัญที่สุดจุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะใช้หลักสติตฐานสี่หลักธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นหลักธรรมในสำคัญทุกหลักธรรมเลยแล้วแต่เราจะไปเน้นจุดไหนแต่สิ่งสูงสุดที่ปรารถนาคือการดำรงชีวิต ใี่มีสันติสุขในในชีวิตนี้นั่นเองอันดับแรกก็คือสะอาดใจใจสะอาดมันต้องมาทําใจให้สะอาดทาวาจาซะให้สะอาดทำกายให้สะอาดสะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจสะอาดกายก็คือด้วยการปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติรักษาศีลให้บริสุทธิ สะอาดกายสะอาดวาจาทำให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใจสะอาดเป็นอันดับแรกเพราะจิตใจเป็นประธานเป็นใหญ่ทั้งหมดของการบังคับควบคุมการพูดการกระทำการจะทำให้จิตใจสะอาดก็ต้องเกิดความสงบซะก่อนนั่นคือการทำสมาธิฟังอารมณ์กรรมฐานจากครูบาอาจารย์ที่จะให้วิธีคิดกับท่าน ที่เราเป็นทุกข์หนักกันทุกวันนี้เกิดจากความพัดพลาดทั้งหมดเลยความพัดพลาดสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่มันเป็นมันมีอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นความตายก็คือความพัดพลาดไม่ว่าจะจากถิ่นนั้นมาสู่ถิ่นนี้ก็คือความพัดพลาดไม่ว่าสิ่งอันเป็นที่เราที่ชอบใจห่างเราไปก็คือความพัดพลาดเราเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยทีนี้การทําใจให้สงบทําอารมณ์ให้เป็นหนึ่งเพื่อไตรตรองไคร้ควรวิเคราะห์ สิ่งที่มันมีมันเป็นว่าความจริงมันคืออะไรถ้าจิตใจเราได้รับการยกระดับเพื่อให้ยอมรับความเป็นอนิจจังของของสรพรพสิ่งในโลกนี้ได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมองมองมอง,มองสักว่ามันเป็นได้แล้วเราก็จะตั้งหลักว่าเราควรจะเป็นอย่างไรในปัจจุบันเอาตัวเราเป็นตัวอย่างแล้วกันตั้งแต่เกิดมาจนอายุขนาดนี้เคยมีอะไรนิ่งอยู่กับที่มั่งสำหรับตัวเรา วัยก็ไม่เคยนิ่งเลยอย่างผมเห็นใครไม่เห็นลูปตอนเด็กก็บอกโอ้โทำไมสตอวตโตองค์ผอมแล้วตอนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ผมก็ให้อารมณ์ก็ไปเลยนั่นแหละคือความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อย่าไปเที่อว,ว่าใครนะว่าทำไมปล่อ,อยตัวอย่างนั้นอย่างนี้เวลาผ่านไปทุกคนทุดโสมหมดร่างกายสุดโทมเปลี่ยนแปลงตลอดลายังไม่พอจิตใจเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย เปลี่ยนแปลงไปตามการเวลาสิ่งแวดล้อมอารมณ์และสถานที่บางคนตอนเล็กเป็นคนขี้อายไม่กล้าสู้หน้าคนเรียนไม่เก่งวันเวลาผ่านไปถ้าคนนั้นพัฒนาตัวเองเข้าสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยูต่ตลอดเวลาไม่ได้หมายว่าอยู่กับที่ มีสังคมที่กว้างขึ้นไปเ auf, รื่อยๆเข้าสังคมนั้นพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับตัวเข้ากับสังคมนั้นอย่างอย่างนี้เป็นต้นเข้ามาเรียนรู้วิธีปฏิบัติธรรมปฏิบัติกรรมฐานเพื่อให้ตนเองได้พัฒนาจิตวิญ,ญญาณของตนเองเนี่ยสิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเราเคยคิดไม่ว่าวันหนึ่งเราจะต้องมานั่งบวชเป็นพระแล้วมานั่งปฏิบัติธรรมโยมเหมือนกันว่าเคยคิดไหมว่าเราจะต้องมาเข้ามาปฏิบัติการตรงนี้ทําสิ่งนี้แต่ชีวิตของมนุษย์ ไม่ต้องหยุดอยุ่ที่ไม่ได้ต้องพัฒนาทั้งความรู้ที่เป็นภายนอกและอารมณ์ที่เป็นการพัฒนาอารมณ์คือจิตใจของเราต้องพัฒนาอยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เพื่อไม่ให้หลุดไปจากโลกเพื่อไม่ให้หลุดไปกับสังคมและสิ่งแวดล้อมถ้าคนที่ตามตามพิพจารณาไคร่ครวนกับสิ่งที <life> ่ป็นเป็นปัจจุบันเนี่ยด้วยการยึดติดด้วยการอารมณ์เสียด้วยความไม่พอใจด้วย จิตตกวิตก,กังวลต่างๆเนี่ยแปลว่าไม่ได้รับการฝึกอบรมจิตใจที่ให้เข้มแข็งเพื่อพิจนารณาไตรตรองไครโคในสิ่งที่มีที่เป็นปัจจุบันได้จะอยู่โลกนี้ลําบากอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือความดีของท่านที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเพื่อย,ยกระดับจิตใจพัฒนาจิตใจของตัวเองให้เข้มแข็งมองเห็นความเป็นจริงด้วยตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า การเข้ามาฝึกอบรมยกระดับจิตใจของเราเนี่ยทำได้กับทุกชาติทุกศาสนาไม่จำเป็นเฉพาะเพราะชาวพุทธก็ทำได้เพราะฉะนั้นความสำเร็จการงานความสำเร็จในการดาเนินชีวิตมันอยู่กับจิตใจของเราเป็นหลักเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำมาเป็นตัวอย่างให้ท่านทั้งหลายต่อไปเนี้ย ที่ที่พูดมาว่าสะอาดกายสะอาดวาจาเนี่ยพอมองเห็นสะอาดใจกาลังพัฒนาอยู่หรือท่านได้รับการพัฒนามาแล้วแต่มาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นอารมณ์กรรมฐานที่สุดก็คือสะอาดสงบสว่างสะอาดก็สะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจสงบก็คือจิตใจนิ่งสามารถที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรเรียกว่า สงบสงบได้ทุกสถานการณ์ปัญญาก็คือแสงสว่างไม่ได้หมายาว่าท่านมานั่งปฏิบัติธรรมแล้วท่านจะเกิดปัญญาเองไม่ใช่เมื่อจิตใจท่านสงบรู้จักควบคุมจิตใจหรือว่าสงบมีสติมีสามประชัญญะในการดําเนินชีวิตทุกเวลาทุกวันเนเี่ยคือความสงบเวลาท่านเจอปัญหามีอุปสรรคมีสิ่งต่างๆที่ไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของท่านเนี่ยความสงบ กับสติสัมปชัญญะของท่านจะทําให้ท่านเกิดปัญญาเพื่อแก้ปัญหาไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้ตกอยู่ในอารมณ์ของความโกรธไม่ได้ตกอยู่ในอารมณ์ของความโลภเราก็อาจจะตกได้มันมาแวบเดียวแต่ถ้าเราฝึกกิจอย่างเี้ยประจำเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะควบคุมอารมณ์เราอย่างไรเราจะมีสติกับสัมปชัญญะได้อย่างไรเนี่ยอยู่ที่การฝึกอารมณ์ฝ่ายตามเั่วโว้มีทุกคนแต่ถ้ามีเราให้รีบมีสติแล้ว แล้วผักมันออกไปว่าผักออกไปซ้ายบอกอย่าอยู่กับฉันนานเดี๋ยวฉันจะเป็นทุกข์เองนั่นก็คือถ้าเรามีเราถ้าเราเป็นคนมักโกรธมักอารมณ์เสียเนี่ยเราเรา,เราแสดงออกทางวาจาทางกายเสร็จเนี่ยคนที่รับอารมณ์เราไปนะบางคนเขาไม่ได้เดือดร้อนนอะคนเดือดร้อนหนักคือตัวเราเองกว่าที่เราจะระงับไฟกองเนี้ให้หลุดออกไปจากจิตวิญญาณของเราได้ใช้เวลานะใช้เวลานานมาก แล้วร่างกายและจิตใจเราก็จะซุดโรมไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้แล้วเรารีบให้มันออกไปจากเราแล้วเราใช้สติและสามัญชนญาที่มียหยุดไข้ครวนสิ่งที่มันเกิดที่มันมีขึ้นเป็นไตรตรองแล้วตัดสินด้วยปัญญานเนี่ยเขาเรียกว่าแสงสว่างปัญญาคือแสงสว่างเหตุการณ์นั้นก็จะสงบชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสมัยเราเป็นเด็ก เรามีพี่มีน้องถ้าเกิดทะเลาะบกแย้งกันมีปัญหาทางวาจาก่อนทะเลาะกันแล้วสุดท้ายจบด้วยที่ใช้ใช้กำลังเข้าห้ามหันกันก็เรียกว่าทางกายส่วนมากเราจะเห็นพ่อใช้อารมณ์โทสะมาละงับปัญหาไม่เจ็บทั้งคู่ก็เจ็บข้างหนึ่งแต่เราจะเห็นแม่เนี่ยเป็นกลางที่สุด อาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงเราจะเห็นว่าแม่ในเป็นกลางที่สุดแปลว่าแม่เนี่ยใช้สติมากที่สุดถ้าแม่ใช้สติแล้วตัดสินปัญหาลูกเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาก็จะจบได้ง่ายนั่นก็คือพื้นฐานนี่เราเชื่อเราศรัทธาแม่พ่อเป็นหลักอยู่แล้วสิ่งที่จะควบคุมจิตใจ และความรู้สึกนึกคิดของเราได้คือศรัทธาความเชื่อฉันทาคือความพอใจไม่ว่าหน่วยงานไหนองค์กรไหนถ้าเอาจิตใจเราไว้ได้เนี่ยงานนั้นจะสำเร็จจะขอจะขอความร่วมมือจากเราได้ไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากการปฏิบัติธรรมหรือการพัฒนาจิตใจของเราเนี่ยแต่ไม่ไม่ได้หมายว่าทำครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วจะสำเร็จแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้มีพื้นฐานอยู่แล้ว มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเพื่อจะมาพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่สังคมต้องการสังคมโลกๆในปัจจุบันเนี่ยต้องการก็คือความไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนกันด้วยความรู้สึกนึกคิดไม่เบียดเบียนกันด้วยวาจาไม่เบียดเบียนด้วยการกระทําถ้าเบียดเบียนกันด้วยกายเนี่ยเจ็บแล้วเจ็บเลยจบถ้าเบียดเบียนด้วยวาจาเนี่ยเป็นแผลติดใจของบุคคลนั้นไปตลอด เช่นดูถูกดูแคลนดูหมิ่นเจอหน้าก็ํำนี้เจอหน้าก็เหน็บแนมเจอหน้าก็กระแนงกระแหน่เรียกว่าด้วยแวาจาคนที่เราดูหมิน่นดูแคลนเน็บแนมเ,เสียดแทงนะ่ะถ้าเขาปฏิบททนะัติธรรมน่ะเขาไม่รับเขททำใจปล่อยวางได้แต่คนไป็ทุกข์คือเราซะเองอย่างนี้เป็นต้นก็ให้พึงระวังไม่เบียดเบียนและสังคมที่จะอยู่กันอย่างสงสุขได้ก็คือ คนในสังคมต้องเสียสละเป็นต้องมีจิตอา,าสาสูงต้องรู้จักสามาคัคคีอีกข้อหนึ่งก็คือรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่มีที่เป็นในปัจจุบันให้เราเข้าใจว่ามันคือความเปลี่ยนแปลงมันไม่มีอะไรอยู่กับที่ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเราอย่าไปยึดติดอยู่กับมันดังนี้เป็นต้นอันนี้คือสิ่งที่ที่สังคมหวังหวังอยากจะให้มีให้เป็น อามาดูว่าการประเมินตนเองในสิ่งที่ท่านมาพัฒนายกระดับจิตใจของตนเองแล้วเนี่ยการทำงานอย่างมีความสุขด้วยการคิดบวกเนี่ยคืออย่างไรยกจะยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วท่านประเมินตนเองว่าท่านมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในสมองท่านไหมคิดว่ามีมีตั้งหลายข้อเนี่ยคิดว่ามีแทบทุกข้อแล้ว มีมากด้วยที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้มีมากด้วยแตกมาปฏิบัติครั้งนี้พัฒนาครั้งนี้เพื่อเพิ่มเติมเวลาปฏิบัติธรรมท่านใครท่านให้ครวนนะว่าสิ่งที่เราทําไม่ว่าจะเป็นวาจากายที่ผ่านมาวิธีคิดที่ผ่านมานะสิ่งไหนไม่ดีเนี่ยดีลิถูกไปเลยดีลิถูกสมองหมดเลยลบออกไปเลย,ลออเลยสิ่งไหนมันดีอยู่แล้วก็พัฒนาสิ่งไหนยังไม่มีเพิ่มเข้ามาแล้วพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ ออย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยท่านมีสิ่งอยู่นี้อยู่ในจิตใจไหมในเวลาทํางานกับเพื่อนหนึ่งอย่าทําลายความหวังของใครเพราะทั้งชีวิตเขาอาจเหลืออยู่แค่นั้นเรามีเพื่อนเนี่บงบางคนเนี่ยเขามีความหวังอะไรในชีวิตเนี่ยเขาจะมาพูดให้เราฟังเพื่อขอกําลังใจเพื่อขอความสนับสนุนถ้าเราไปซ้ำเติมก็ว่า เอยความหวังลมงแรงอยู่เิลได้แล้วนี่ก็คือเบียดเบียนทางวาจาเนี่ยนี่คือการคิดบวกเนี่เราจะต้องส่งเสริมเขาในทางที่สุขที่ถูกด้วยปัญญาถ้าเราไม่ส่งเสริมก็ให้นิ่งฟังก็จะดีที่สุดข้อสองถ้ามีใครคุยว่าถ้ามีใครคุยว่าเขามีส่วนร่วมในเหตุการณ์สำคัญนั้นๆจงเป็นผู้ฟังที่ดีบางบางทีเราเนี่ยเรามักจะ ต่อเลยขี้โม้ขี้คุยโกหกหรือเปล่าอันนี้คือธรรมชาติแต่เราจงเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยฟังเขาให้จบถ้าเป็นเราบ้างก็เหมือนกันแล้วก็อย่าคุยทับหรือว่าขัดคอขัดจังหวะเขาอันนี้คือคนคิดบวกจงเข้าใจว่าการคิดบวกเนี่ยมันมันไม่ได้เพื่อคนนั้นนะเพื่อเราเองถ้าเราคิดบวกได้ห้าสิบข้อร้อยข้อเนี่ยสิ่งที่ดีงามงที่อยู่ในใจของเรามันเกิดกับเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสามถ้ามีโอกาสทองถ้ามีโอกาสทองแว่วๆเข้ามาที่หูมีโอกาสดีๆข่าวขาวแล้วแต่แว่วมาที่หูเราเนี่ยจงตั้งใจฟังด้วยสติใครายรวนด้วยปัญญาอันนี้จะเห็นเยอะบอกว่าเนี่ยไปลงแชร์อันนี้สิเนี่ยลงไปเท่าน,นี้ได้เงินเท่าน,นี้ เดือนแล้วเท่านั้นเท่านี้นี่มันแววเข้ามาเหมือนโอกาสทองแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจฟังไม่ไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาแต่ตรองเนี่ยโดดโคเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทองอะ่ะมันเป็นอย่างอื่นไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องไข้โค,รครวนด้วยสติปัญญาของเราก็แปลว่าไม่ให้เราเกิดความโลภมันเองมีอยู่แล้วก็จริงแต่ว่าจะไปเกิดก็สี่ถ้าต้องเดินผ่านป้ายประกาศหรือข้อความในสถานที่ต่างๆที่เราได้ไปพบเห็น ก็จงหยุดอ่านให้ความสนใจซะบ้างเพราะอาจมีอะไรดีๆหรือข้อห้ามข้อปฏิบัติบางอย่างซ่อนอยู่นี้การอันนี้หมายถึงเราเป็นคนมีสติว่ามีสติกับสามัญชนญาอยู่กับตัวว่าตอนนี้เราทําอะไรอยู่เราเดินไปไหนทําอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเห็นอะไรผ่านสายตาถ้าไม่มีความสําคัญก็คงไม่มาติดตรงทางเดินของเราหรอก คิดดูส่วนมากเราจะไม่ค่อยสนใจใช่ไหมเราเป้าใหญ่เราอ,อยู่ข้างหน้าเราไปอย่างเดียวพอไปถึงเป้าใหญ่เขาบอกว่ากลับไปอ่านข้อหนึ่งหน้าประตูใหม่ไม่ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อห้าข้อสี่ข้อห้าจะคิดทําโครงการใดๆถ้าจะคิดทํางานการหรือโครงการใดๆเนี่ยจงคิดการให้ใหญ่เข้าไว แต่ต้องเติมสุขและเบิกบานลงไปด้วยพอประมาณอันนี้สำคัญอย่างโครงการเนี้โครงการเป็นบัติธรรมเนี่ยถ้าท่านทั้งหลายต้องมานั่งเครียดอยู่การปฏิบัติทำทั้งวันทั้งวันเนี่ยความสุขความผ่อนคลายไม่มีเลยเนี่ยบางคนได้เพราะอารมณ์ธรรมสูงบางคนก็อาจจะกดดันรู้สึกกดดันเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมสิ่งเหล่านี้ลงไปให้ด้วย คือความสุขความสนุกเล็กๆน้อยๆหหัดทำสิ่งดีๆกับองค์กรและผู้ร่วมงานจนเป็นนิสัยห่มด้วยความสุขใจบ้างโดยไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้อันนี้ก็คือการที่เราจะทำดีกับใครเนี่ยคิดได้แล้วทำเลยอย่าไปคิดว่าทำนี้ลงไปเ,เพื่อต้องการให้คนรู้หรือประกาศให้ใครรู้สังคมไทยเราก็ไม่ค่อยรับอยู่แล้เรื่องอนนี้แต่ว่าถ้าทำ <S <S ทำทำสม่ <S <S ำเสมออยู่เบื้องหลัง ขอให้ทำนั่นเป็นความดีบริสุทธิ์ถ้าเราจะอยากจะช่วยใครสักคนที่เราเห็นว่าด้อยโอกาสเราก็จงช่วยแต่น้อย,อยช่วยไปเรื่อยช่วยด้วยความพอดีที่เราไม่เดือดร้อนแต่ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องไปประกาศให้ใครรู้ใครเห็นก็ได้นะอันนี้เป็นการคิดบวกเจ็ดจงใช้สติไตรตรองทุกข่าวทุกเรื่องราวที่เข้ามา ในชีวิตจนเป็นนิสยัยเพราะทุกข่าวอาจมีความบิดเบือนยิ่งปัจจุบันยิ่งร้ายใหญ่เลย <c oughs> ที่มีไลายอยู่ในโทรศัพท์อะถ้าเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไตรตรองเนี่ยข่าวที่เข้ามาอาดีตอาจจะฟังจากคนอื่นคนรอบข้างอาจจะฟังจากซึบดูจังสืบพิม์พฟังจากวิทยุโทรทัศน์ แต่ปัจจุบันมันอยู่ในกระเป๋าเราแล้วอ่ะในโทรศัพท์ที่ว่าไลาน์เพราะในไลน์นี่มันมีมันมีทั้งมันมีข่าวเท็จข่าวจริงข่าวปลอมปนกันอยู่นั่นนะจนถ้าเราอ่านอย่างเดียวเนะี่ยไม่มีสติเรามือหัวหมุนเลย